อืมสบายดียามเช้าทุกคนตอนนี้ท็อปอยู่อ่ากลางดอนเนาะที่ว่าท็อปมาจัดงานอ่าบูธเบียร์อยู่ในกลางดอนวันนี้เป็นมื้อวันที่สิบสี่เนาะมื้อสงกรานต์ที่เขาเจ้าจะมาประทบตบประทัดทรายอยู่กลางดอนกันอ่าเดี๋ยวไปเบิ่งกันตอนนี้ท็อปกำลังตื่นเนาะขึ้นมาตอนนี้ประมาณห้าโมงหกโมงยังเนาะตื่นมาเตรียมเดี๋ยวจะจะไปจัดการตกแต่งสถานที่นะแต่ว่าท็อปตกแต่งสถานที่ไปหลายได้หลายเติบแล้วช่วงนึงบ่ได้ถ่ายเพราะเวียกยุ่งหลายเอาไปเบิ่งกันว่าจัดบูธเบียร์ของท็อปมันจะเป็นจังไดเนาะไปเบิ่งกันบรรยากาศยามเช้าอันนี้มันอันนี้เป็นเบียร์ที่เราเก็บมาประมาณสามร้อยแพ็คเนาะแล้วก็สถานที่เราเริ่มจัดมาแล้วเวทีแล้วก็ดนตรีเราเก็บมาแล้วตอนนี้ทุกคนเดี๋ยวนี้เราจะย้ายเบียร์เนาะมีคนงานยังบ่มีเดี๋ยวท็อปจะย้ายเบียร์จากบูธนี้ไปบูธพูนเนาะประมาณร้อยแพ็คอันนี้ท็อปขึ้นไปแล้วประมาณหกเนาะเดี๋ยวไปคอยเวลาคนเบียร์กัน
ทุกคนตอนนี้มาร้อยไปแก่นละโอ้ยเมื่อยไงเอ่อพอดีได้น้องๆเข้ามาช่วย เดี๋ยวคนต่อกัน <laughs> นะทุกคนตัวนี้ครับก็จัดบูธเป็นสองบูธฝั่งนั้นจะมีเบียร์อยู่ประมาณร้อยห้าสิบร้อยห้องร้อยแพ็คเนาะตัวนี้ก็อยู่สองร้อยแพ็คทั้งหมดทั้งจะมีอยู่สี่ร้อยแพ็คเนาะนี่ครับจัดแล้วมาแล้ว อันนี้เบียร์อยู่ฝั่งนี้อ่าร้อยห้าสิบเนาะเออสองร้อยแพ็คเนาะแล้วเขาก็มีเบียร์แซ่นี่เบียร์แซ่นี่จะมีหนึ่งหกหนึ่งหกหกสี่มีซัมเมอร์บี้มีเบียร์ลาวป้องมีเบียร์ลาวป้องน้อยป้องใหญ่เนาะแล้วก็ตัวนี้เขาจะแช่เบียร์อยู่ทางลุ่มไปละอันนี้ก็แช่เบียร์หมดเลยเนาะอ่าข้างนี้ก็แช่เบียร์แช่ให้มันเย็นๆไปเนาะเนี่ยแช่ให้ลูกค้าอ่าเบียร์นี่ก็มีซัมเมอร์บี้แช่อยู่นี่เนาะอ่าอันนี้เป็นงานเขาเริ่มละอันนั้นก็เป็นบูธค่ายเบียร์เขาอยู่ฟ้องฟังแล้วก็ห้างอาหารอันนี้ก็อาหารเดี๋ยวเจ้าน้อยท็อปอีพาไปเลาะเบิ่งงานตบพระสายเนาะนะเดี๋ยวท็อปพาเลาะอันนี้เพิ่นจะเป็นเคสดอนทรายนี่เพิ่นจะตบพระสายเมิดเนาะอ่าอันนี้เป็นงานของเฮาเนาะเป็นเป็นบูธเบียร์เพิ่นเพิ่นว่าบูธเบียร์ลาวเนาะลงดอนกำลังเปียกอย่างไรเพิ่นว่าใช่เนาะอันนี้เป็นบูธเบียร์ห้องท็อปเนาะอ่าประมาณนี้อ่าอยู่ก่อนดอนเนาะเขาจะมีอยู่ประมาณสองร้อยตัวเดี๋ยวท็อปพาไปเลาะเบิ่งเขตนั้นกันไปเบิ่งกันว่างานเลาะดอนมันเป็นจังไดย่างมาเขาจะมีอาหารค่ายเฟอค่ายข้าวต้มขนมแบบทั่วไปไปอาหารกินดื่มทั่วไปเพิ่นก็จะมีวิธีอ่าพิธีบาซี่สู่ขวัญของเมืองเนาะทุกๆปีเพิ่นจะเฮ็ดบาซี่สู่ขวัญเนาะอันนี้เป็นเพิ่นอ่าเจ้าแข้งเจ้าของนครหรือว่าเจ้ามอกเจ้าเมืองเพิ่นจะมาอยู่มานี่หมดเนาะประมาณจักหน่อยเพิ่นจะเฮ็ดพิธีเดี๋ยวท็อปจะพาไปเบิ่งบอนบอนเพิ่นตบพระราชสายอันนี้คือว่าต้นเพิ่งเนาะจะมีสิบสองราศีประมาณนี้แหละอ่านี่แล้วก็จะมี นี่บอลเพิ่นตบพระธาตุทรายเนาะ ลงดอนตบพระธาตุทรายกัน นี่ตอนนี้เพิ่นกำลังตบกันอยู่ เนาะ นี่ พระธาตุทราย เนาะ อันนี้เป็นห้องคณะนำเพิ่น เขตนี้จะเป็นอ่าเขตกิจกรรมเนาะ อ่าอันนี้เป็นตีหม้อเนาะ ตีหม้ออันนั้นแล้วก็ขึ้นเส้า น้ำมันเนาะเขาข้อน้ำมันอยู่ถึงพูนเนาะ นี่ อ่าจากหน่อยขันห้าทอบ้านเราสิพามาเบิ่งตอนเขาเจ้าก็ลิ้นเนาะแต่ว่าตอนนี้ เพราะว่าบ่ฮู้ว่าท็อปสิว่างบ่ตอนท็อปตัวได้อยู่ประจำบูธค่ายเบียร์เนาะเอาเอาลองเบิ่งลองเบิ่งเออ
ปาดมาเดียวเด้อบ่ต่อยต่อยได้
เออ คนอีกจุดเด่นก็คือว่าเขาเจ้าเอาเหือบักเนาะมาต่อเป็นเป็นเป็นแพเป็นหัวข้ามจังซี่ ข้ามนำอ่าอีกฝั่งหนึ่งของดอนเนาะ อ่าเขาจะต่อกันอยู่ประมาณห้าลำเป็นขัวข้ามไปสิไปเลย เนาะ อ่าเดี๋ยวจะมีฮาน ค่ายเครื่องสิ เนาะค่ายปีงค่ายยัง นี่ต่อไปห้าลำ เลยทุกคนตอนนี้เริ่มแล้วนะเริ่มค่ายเบียร์กันแล้ว อ่าเริ่มค่ายเริ่มแขกก็เริ่มเข้ามาแล้ว เนาะแค่ทางเกตคุณนักเขาเจ้าน่าจะเริ่มพุทโธพระราชายแล้วดนตรีเขาก็เริ่มเศร้า ลองไปแล้ว จะน่าให้ได้เปิ้ลนำ คนตอนนี้ท็อปสภาพเป็นอย่างนี้แล้ว เพราะว่าเดี๋ยวนี้เมื่อกี้วุ้นเบียร์ค่ายเบียร์เนาะ แขกเริ่มเต็ม นี่แหละ แขกเริ่มเต็มบูธเบียร์แล้วแขกเริ่มม่วน ทางรุ่นกระวุ้นทางมีกระวุ้นเนาะ ทางค่ายเบียร์ม่วนทุกคน เอ๊บูธค่ายเบียร์เขา ดีเจมาค่ายเบียร์ เอ๊เศร้าซื้อเบียร์ เอ๊ดีเจมาเปิดเพลงมาเลยมาเปิดเพลงมาให้น้ำก้อนนะเดี๋ยว นี่ดีเจไปบ้านก็มาค่ายเบียร์แทน เดี๋ยวนี้เริ่มคนเริ่มเข้ามาเข้าใหญ่เข้ามาตึงแล้วเดี๋ยวนี้
สำหรับซิงเกิลที่ขอมาจะดาว
ดีเจขึ้นแล้วตอนนี้
เอาใจใส่พี่
ทุกคน แขกเริ่มเพิกละห้าหกโมง โมงกำลังวันแขกเริ่มเพิกแล้ว ดีเจขึ้น
อ่าและนี่คือภาพรวมของงานเนาะตอนนี้ที่ว่าท็อปได้เมาไปแล้วแล้วก็บ่ได้ถ่ายวิดีโอปิดคลิปเนาะถือว่างานตัวนี้มีคนไล่แล้วก็เมาเมากันกระจายเลย